ตลอดเวลาที่แข่งมาเนี่ยเอตะมุ่งมั่นมากเลยในการแข่งขันป้าอยากรู้ว่าการเป็นแชมป์ MasterChef Junior ของเอตะเนี่ยสำคัญยังไง
ผมอะตั้งใจมาก กับการที่ฝึกซ้อมที่จะได้แล้วผมตั้งใจซ้อมอากูผมก็ช่วยผม ผมก็อยากเติบโตเป็นเชฟในวันหนึ่งผมสัญญากับตัวเองว่าต้องทำได้
เรียกว่ากูเป็นไอดอลก็ได้เลย เขาเป็นแชมป์ Top Chef ผมก็อยากเป็นแชมป์ MasterChef Junior จะวาง trophy ไว้ข้างๆ trophy Top Chef เลย
แล้ววันนี้ทำเมนูอะไรเนี่ย
ลาวิโอลี่ไข่แดงครับส่วนตัวเป็นคนชอบกินไข่อยู่แล้วอ่ะ
ป้าว่าหนูชอบกินทุกอย่างนะลูก
ใช่ครับ
เข้ารายการมาเนี่ยป้าคิดว่าหนูแบบว่าเจริญเติบโตดี
ผมชิมเยอะเกินไปหน่อย
โถลูกทำให้ดีที่สุดนะเอตะ
ครับ
รู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันแรงกระตุ้นให้เข้าไปถึงแชมป์ให้ได้ มั่นใจว่าห้ามพลาดครับ
อีกคนที่น่าสนใจนะคะคือเอตะจะทำราวิโอลี่กุ้งซอสกุ้งบิสแล้วแครอทบดแต่ที่สำคัญเนี่ยข้างในเขาคือราวิโอลี่ไข่แดงอะค่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ยังยากเลยแต่เอตะเนี่ยเขาจะทำเพราะเขาบอกเขาชอบและเขาเคยทำมาหลายครั้งด้วย
มีเอตะค่ะ
ทุกคนในบ้านชมว่าบิสอร่อย อากูยังชมเลย
วันนี้เอตาทำอะไรคะ
เป็นราวิโอลี่ไส้กุ้งไข่แดงครับแล้วก็จะเป็นกุ้งบิสครับก็คือเปลือกที่แกะเอามาจากกุ้งที่เป็นไส้เอามาต้มกับผักครับแล้วเอามา reduce กับครีมกับเนยครับแล้วก็แครอท puree ครับ
มันไม่ง่ายนะอย่างที่บอกป้าเนี่ยเป็นไข่แดงเนี่ย คิดว่ามันจะไหลไหมอ่ะ
รุนมากเลยครับ ถ้าแข็งคือโดนว่าแน่
ไหลนะคะกดมีดลงไปเลย
เยิ้มอุ้ยดีใจ
ป้าต้องยอมรับเลยนะว่าเด็กตัวแค่นี้ทำราวิโอโลออกมาได้เรียกว่าสมบูรณ์ ทีแรกป้าดูเงี้ยแป้งพาสต้าจะสุกไหมแต่ตรงกลางหนูรีดได้บางมากสุกดีค่ะ แต่ที่ป้าชอบมากๆที่สุดก็คือบิสทำได้หอมไม่คาวรสชาติดีมาก ไส้เนี่ยกุ้งเด้งมากและมีรสชาติอร่อยมาก
คนนะ ว้า
หลับตากินนี่นะ นึกว่าอากูมาทำให้เลยอะ ซอสบิสนี่อร่อยมาก มันมีความหอมของเปลือกกุ้งอยู่ แล้วก็การที่ทำไข่แดงเยิ้มออกมาได้เนี่ย ถือว่าเก่งมาก ไส้ในเนื้อกุ้งเด้ง แครอทเมื่อกินรวมกับทุกอย่างเขาแล้ว ให้ความหวานดี เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ ภูมิใจมากเลยครับ ผมทำเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ กูจะบอกว่าไม่เสียแรงที่สอนมาละ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya, H group.